เสียงดนตรีเปิดแบบเข้มข้นภาพฟุตเทจ MQ-28 Ghost Bat บินเคียงข้างเครื่องรบลำอื่นบนท้องฟ้าออสเตรเลีย กล้องแพนผ่านท้องฟ้าสีฟ้าเข้มตัดสลับกับภาพฐานทัพอากาศและนักบินกำลังเตรียมภารกิจ วันนี้กองทัพอากาศออสเตรเลียหรือ RAAF กำลังก้าวสู่ยุคใหม่ขององค์การรบทางอากาศ ด้วยการจัดหาอากาศยานไร้คนขับล้ำอนาคตอย่าง MQ-28 Ghost Bat เพิ่มขึ้นเพื่อเสริมเขี้ยวเล็บให้ฝูงบิน และยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันประเทศให้พร้อมเผชิญทุกสถานการณ์ในอนาคต MQ-28 Ghost Bat คืออากาศยานไร้คนขับแบบ Loyal Wingman ที่ออกแบบมาให้บินเคียงข้างเครื่องบินขับไล่และเครื่องบินโจมตีของ RAAF ไม่ว่าจะเป็น F-35A Lightning II หรือ F/A-18F Super Hornet โดยมีหน้าที่ช่วยแบ่งเบาภารกิจที่เสี่ยงสูง สนับสนุนด้านข่าวกรองการลาดตระเวนและแม้กระทั่งการโจมตีเป้าหมายในบางสถานการณ์ ภาพกราฟิก 3 มิติแสดง MQ-28 บินด้านข้าง F-35A พร้อมเส้นข้อมูลบนจอแบบแอนิเมชัน ด้วยโครงสร้างที่ใช้เทคโนโลยีล่องหน การออกแบบที่คล่องตัวและระบบปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูงทำให้ Ghost Bat สามารถวิเคราะห์สถานการณ์แบบเรียลไทม์ ตัดสินใจหลบหลีกภัยคุกคามและเสนอข้อมูลสำคัญให้แก่นักบินบนเครื่องรบที่มันกำลังคุ้มกันอยู่ เปรียบเสมือน ปีกซ้าย ปีกขวาอัจฉริยะ ที่คอยบินคู่ไปกับนักบินมนุษย์ การที่ RAAF ตัดสินใจจัดหา MQ-28 Ghost Bat เพิ่มไม่ใช่แค่การซื้อเครื่องใหม่เข้ากองทัพ แต่มันคือก้าวสำคัญของยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ที่กำลังเผชิญความท้าทายด้านความมั่นคงเพิ่มขึ้น ทั้งด้านทางทะเลทางอากาศและเทคโนโลยีการรบรูปแบบใหม่ ภาพตัดไปยังห้องวางแผนภารกิจนักวิเคราะห์กำลังดูจอเรดาร์และภาพดาวเทียม ก่อนเลื่อนกล้องมาที่โมเดล MQ-28 บนโต๊ะ Ghost Bat ถูกออกแบบให้สามารถปรับภารกิจได้หลากหลาย ผ่านการติดตั้งโมดูลภารกิจที่ถอดเปลี่ยนได้ ไม่ว่าจะเป็นกล้องตรวจการระยะไกล เรดาร์ตรวจจับหลายมิติระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ หรือแม้แต่การทำหน้าที่เป็นเครื่องลวงเป้า เพื่อปกป้องฝูงบินหลักจากการถูกตรวจจับและโจมตี ในสมรภูมิยุคใหม่ข้อมูลคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด MQ-28 จึงมีบทบาทสำคัญในการรวบรวมและส่งต่อข้อมูลจากแนวหน้าไปยังศูนย์บัญชาการอย่างรวดเร็ว ช่วยให้ผู้บังคับบัญชามองเห็นภาพรวมการรบได้ชัดเจนขึ้น ตัดสินใจได้แม่นยำขึ้นและลดความเสี่ยงที่นักบินต้องเผชิญหน้าโดยตรง เสียงบรรยายทุ้มลึกขึ้นภาพตัดสลับการฝึกบินกลางวันและกลางคืน การมี Ghost Bat เพิ่มจำนวนในกองทัพทำให้ RAAF สามารถส่งฝูงบินผสมผสานระหว่างเครื่องยูเรนขับและไร้คนขับเข้าสู่พื้นที่เสี่ยงสูง หรือบริเวณที่มีการป้องกันทางอากาศหนาแน่นได้อย่างมั่นใจมากขึ้น MQ-28 สามารถออกบินนำหน้าเข้าไปตรวจสอบภัยคุกคามวิเคราะห์ตำแหน่งเรดาร์และระบบป้องกันฝ่ายตรงข้าม ก่อนส่งข้อมูลให้เครื่องขับไล่ที่ตามมาเลือกแนวทางโจมตีที่ปลอดภัยที่สุด สำหรับนักบินมนุษย์การมี Ghost Bat อยู่เคียงข้างก็เหมือนมีคู่หูที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ไม่ต้องพักไม่ต้องเสี่ยงชีวิตและพร้อมจะเข้าประจันบานแทนในภารกิจที่อันตรายที่สุด ภาพสัมภาษณ์จำลองนักบิน RAAF พูดพร้อมซับไตเติลภาษาไทย เมื่อคุณบินพร้อมกับ Ghost Bat คุณจะรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวในห้วงอากาศ มันคือเพื่อนร่วมทีมที่คอยมองมุมที่คุณมองไม่เห็น และกล้าบินเข้าไปในที่ที่เราไม่อยากให้มนุษย์ต้องเข้าไป นอกจากบทบาททางการทหารแล้วโปรแกรม MQ-28 ยังสะท้อนถึงความร่วมมืออย่างใกล้ชิดระหว่าง RAAF และภาคอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของออสเตรเลีย โดยเฉพาะบริษัทผู้พัฒนาระบบอากาศยานขั้นสูง การผลิต Ghost Bat ในประเทศช่วยสร้างงานพัฒนาทักษะบุคลากรและยกระดับเทคโนโลยีของออสเตรเลียบนเวทีโลก ภาพโรงงานประกอบอากาศยานแขนกลหุ่นยนต์กำลังทำงานวิศวกรตรวจสอบโครงสร้างปีกขึ้นไทม์ไลน์การพัฒนาอย่างรวดเร็วบนจอ โครงการนี้ยังเปิดประตูสู่โอกาสด้านความร่วมมือระหว่างประเทศในอนาคต ทั้งด้านการฝึกการผสมผสานระบบและการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีกับพันธมิตร ที่เล็งเห็นศักยภาพของ Loyal Wingman แบบ Ghost Bat ในการเปลี่ยนเกมการรบทางอากาศ การจัดหา MQ-28 เพิ่มทำให้ RAAF มีความยืดหยุ่นในการบริหารฝูงบินมากขึ้น สามารถหมุนเวียนภารกิจแบ่งหน้าที่ระหว่างเครื่องยูเรนขับและไร้คนขับได้อย่างลงตัว ลดภาระการบินของนักบินและยืดอายุการใช้งานของเครื่องบินขับไล่หลักได้ในระยะยาว ภาพแอนิเมชันแสดงการกระจายฝูง MQ-28 หลายลำปฏิบัติภารกิจพร้อมกันเหนือทะเล เหนือชายฝั่งและในพื้นที่ห่างไกล ในยามสงคราม Ghost Bat อาจเป็นด่านแรกที่เข้าสำรวจและตัดสินใจแทนมนุษย์ ในยามสงบมันเป็นเครื่องมือสำคัญในการเฝ้าระวังชายแดน ดูแลเส้นทางเดินเรือและตรวจการภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิด สิ่งที่ทำให้ MQ-28 น่าจับตามองเป็นพิเศษ คือความสามารถในการอัปเกรดผ่านซอฟต์แวร์และระบบปัญญาประดิษฐ์ หมายความว่ายิ่งเวลาผ่านไปยิ่งมีข้อมูลและประสบการณ์จากภารกิจมากขึ้น Ghost Bat ก็จะยิ่งฉลาดขึ้น พร้อมรับมือสถานการณ์ที่ซับซ้อนกว่าเดิม เสียงดนตรีเริ่มเร้าใจภาพแสดงแบบจำลอง AI วิเคราะห์ภัยคุกคามบนหน้าจอดิจิทัล ในอนาคตอันใกล้เราอาจได้เห็นฝูง MQ-28 หลายลำบินประสานงานกันแบบเป็น หมู่คณะอัจฉริยะ แบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนบางลำทำหน้าที่เป็นตาและหูบางลำเป็นโล่ป้องกันบางลำเป็นหอกแหลมที่พร้อมโจมตีเป้าหมายที่ได้รับมอบหมาย โดยมีนักบินมนุษย์ทำหน้าที่เป็นผู้บังคับบัญชาระดับสูงที่ควบคุมภาพรวมจากระยะปลอดภัย การเสริมกำลัง MQ-28 จึงไม่ใช่แค่การเพิ่มจำนวนเครื่องบินไร้คนขับ แต่มันคือการเปลี่ยนแนวคิดการใช้กำลังทางอากาศของ RAAF จากยุคที่ทุกอย่างต้องพึ่งพานักบินมนุษย์ มาเป็นยุคของทีมผสมผสานมนุษย์เครื่องจักรที่แต่ละฝ่ายใช้จุดเด่นของตัวเองได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ภาพตัดไปยังท้องฟ้ายามเย็นแสงอาทิตย์ส่องลอดเมฆเงาเครื่องบินขับไล่และ MQ-28 บินเป็นรูปขบวน เมื่อโลกกำลังเปลี่ยนผ่านสู่สงครามยุคดิจิทัล ที่ความเร็วของข้อมูลและความแม่นยำขององค์การตัดสินใจสำคัญไม่แพ้อาวุธ Ghost Bat คือหนึ่งในคำตอบของ RAAF ในการเตรียมพร้อมรับมืออนาคตที่ไม่มีใครคาดเดาได้ และวันนี้การที่ RAAF เลือกเพิ่มจำนวน MQ-28 Ghost Bat เข้าสู่กองทัพนั่นคือสัญญาณชัดเจนว่าออสเตรเลียจริงจังกับการรักษาความได้เปรียบทางอากาศ พร้อมยืนหยัดปกป้องน่านฟ้าน่านน้ำและผลประโยชน์ของตนเองรวมถึงมีบทบาทสำคัญในการรักษาเสถียรภาพในภูมิภาค เสียงบรรยายทิ้งท้าย ในท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยความท้าทายใหม่ๆ เครื่องบินไร้คนขับอย่าง MQ-28 Ghost Bat กำลังจะกลายเป็น เงา ที่คอยปกป้องและเป็น ผีค้างคาว ที่คู่ต่อสู้มองไม่เห็นจนกว่าจะสายเกินไป ภาพสุดท้าย MQ-28 Ghost Bat ทะยานขึ้นเหนือเมฆก่อนเฟดเป็นโลโก้ RAAF และข้อความปิด RAAF พร้อมสู่อนาคตขององค์การรบทางอากาศ